ครับอู่วอครับ วันนี้ มาเจอกันเช่นเคยครับ มาคุยกันเรื่องมอสมอสมอส อ่า เรื่องเสริมแหนบ อ่า การเสริมแหนบรถบรรทุกครับ ตามหลักแล้วไม่ควรที่จะเสริมข้างใต้ เพราะทำให้รถเนี่ยช่วงล้อนี่จะต่ำ จะต่ำอ่าจะพร้อมที่จะคูดไปกับดินและถนน เราเลยคิดสร้างใหม่ สร้างชุดกิดขึ้นมาใหม่ ไม่มีการเชื่อมครับ ไม่มีการเชื่อมตรงนี้ เราวางทับไปเฉยๆ ล็อกสาแหลก ครับ แน่นหนา อ่า นี่ไว้บน รถเริ่มทุกหนึ่งตัน น้ำหนักเริ่มนั่ง ก็เหมือนหกล้อครับ เหมือนหกล้อทั่วไป ครับตั้งสองข้าง ไอ้รถนี้นี้ใช้แหนบเก่า ส่วนรถทำใหม่เราก็ใช้แหนบใหม่ นะครับตั้งสองข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราสร้างก้อนขึ้นมา ล็อกคานไว้ให้ไม่ดิ้น แล้วสร้างเหล็กตัวนี้ใหม่ บังคับลูกยางกับงานแทก ซึ่งลูกยางนี่เปลี่ยนได้ปกติ เป็นลูกยางปกติ นะครับ เปลี่ยนได้ปกติ จะใส่ลูกใหญ่ลูกสั้นลูกยาว เปลี่ยนได้ปกติ เราทำเหลือไว้แล้ว นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง อ่า สนใจสอบถามได้เลยครับ อู่วอ สาขาตรังและภูเก็ตนะครับ คันนี้เช่นกัน คันนี้กำลังสร้างอยู่ ยังไม่เสร็จเลยครับกำลังสร้างอยู่ อ่าดัมพร้อมพอลอยครับผม สวัสดีครับ